คันใยหลายก็หมายถึงว่าเฮาก็จะได้เห็ดหลายพี่น้อง ก็จะมาเปิดก่อนอันดับแรก เห็นบ่พี่น้อง ใยมันน่ะเดินดีหลายเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แต่ละกองแต่ละชั้นที่เฮาเฮ็ดไว้นี่มีแต่ใย อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก่อนเนาะว่า นี่แหละก็คือใยเห็ดพี่น้อง เห็นบ่ขาวๆนี่พี่น้องเบิ่งจะชัดเลย นี่ใยเห็ด หลังจากเฮาเฮ็ด 4 มื้อเต็ม มื้อที่ 5 มา น้ำนี่เฮาเปิดแช่ไว้ตั้งแต่มื้อที่เฮาเฮ็ดแล้วใหม่ๆพี่น้อง อันนี้ก็คือว่ามันเป็นน้ำประปานะ เฮาใช้เพียวๆมาหดเลยบ่ได้เด้ เฮาต้องเปิดเอาไว้อยู่ในกะละมังในอิหยังก็แล้วแต่ที่เฮากะว่าจะเก็บไว้ได้หลายเติบพอจะได้หดนะพี่น้องนี่ ถิ่มไว้จนฮอดมื้อ หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วพี่น้อง 4 มื้อเต็มเนาะ มื้อที่ 5 เฮาก็จะมาเปิดผ้าคลุมออก เปิดผ้าคลุมเพื่อที่เฮาจะหดน้ำตัดใยพี่น้อง น้ำก็ที่เฮาเอาไว้อยู่ในกะละมังนั่นแหละพี่น้อง ก็มาเบิ่งผลงานนำกันเนาะว่า หลังจากผ่านไป 4 มื้อ มื้อที่ 5 ที่มาเปิดตัดใยนะ ใยมันจะหลายส่ำใดพี่น้อง คันใยหลายก็หมายถึงว่าเฮาก็จะได้เห็ดหลายพี่น้อง ก็จะมาเปิดก่อนอันดับแรก อย่าลืมเด้อพี่น้อง หลังจากเฮ็ดแล้วเฮาก็คลุมไว้ 4 มื้อเต็ม บ่นับมื้อที่เฮ็ดเด้พี่น้อง เฮาก็นับไปอีก 4 มื้อ หลังจากครบ 4 มื้อเต็มพี่น้อง เฮาก็มาเปิดตัดใยบัดนี้ เห็นบ่ เปิดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ ก็เปิดเทื่อละแปลงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ใยมันน่ะเดินดีหลายเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ แต่ละกองแต่ละชั้นที่เฮาเฮ็ดไว้นี่มีแต่ใย อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก่อนเนาะว่า นี่แหละก็คือใยเห็ดพี่น้อง เห็นบ่ขาวๆนี่พี่น้องเบิ่งจะชัดเลย นี่ใยเห็ด หลังจากเฮาเฮ็ด 4 มื้อเต็ม มื้อที่ 5 มาเปิด เฮาก็มาเปิดเบิ่งแล้วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ก่อนที่เฮาจะหดน้ำ การตัดใยก็คือหดน้ำพี่น้อง เปิดผ้าออกแล้วก็หดน้ำ เห็นบ่ ใยหลายๆพี่น้องเบิ่งชัดๆ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือใยเห็ด คันเฮาบ่หดน้ำพี่น้อง ปล่อยไว้จั่งซี้ เห็ดมันบ่ค่อยเกิดเด้พี่น้อง แทบจะบ่เกิดเลย เห็นบ่นี่ เฮาต้องหดน้ำตัดใยเพื่อจะให้ใยเพิ่นหยุดเดิน แล้วก็เพิ่นก็จะเปลี่ยนมาเป็นสปอร์เห็ด แล้วก็งอกออกมาเป็นดอกเห็ดพี่น้อง เห็นบ่ ใยเต็มเลยแต่ละอันแต่ละบล็อก เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งจะชัดเลย เห็นบ่นี่ ใยเห็ด การตัดใยก็คือนี่พี่น้อง มีฝักบัวจั่งซี้เฮาก็หดเลย น้ำที่เฮา คันเป็นน้ำประปาเฮาควรจะเปิดแช่ไว้ 4-5 มื้อก่อนพี่น้อง เพื่อจะให้คลอรีนมันคายตัวเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็หดจั่งซี้แหละ เฮาก็หดเริ่มจากข้างหลังก่อน หดกะว่าทั่วพอดีนะพี่น้อง บ่หลายเกินแล้วก็บ่น้อยเกิน คันฟางข้างหลังมันจะแห้งหลาย เฮาก็หดสีฉ่ำๆจักหน่อย นี่ก็คือการตัดใยพี่น้อง เนี่ย บ่พอเฮาก็หด ก็หดซ้ำเรื่อยๆพี่น้อง จนกว่าว่าเฮาจะเห็นว่ามันเปียกพอดีอะพี่น้อง บ่หลายเกินแล้วก็บ่น้อยเกิน หดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะทั่วพี่น้อง ทั่วทุกแปลง หลังจากที่เฮาหดแล้ว เฮาก็จะพักไว้จัก 5 หรือ 10 นาทีก่อน แล้วเฮาก็คลุมผ้าอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ ก็หดไปเรื่อยๆ กะว่าบ่ทั่วก็หด เพราะว่าการที่ใยเห็ดมันยังเดินอยู่ มันก็จะบ่เป็นดอกเห็ดพี่น้อง เฮาก็จะหดน้ำเพื่อจะเป็นอาหารของเพิ่นด้วย แล้วก็ตัดบ่ให้เพิ่นมีใยเดินต่อไป เพื่อที่เพิ่นจะแปรสภาพกลายมาเป็นดอกเห็ดให้เฮาได้เก็บพี่น้อง นี่คือการตัดใย บางคนก็ว่า คือบ่เฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อแหน่ นี่แหละ ก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆจั่งซี้ ก็คือนี่การตัดใย การตัดใยก็คือเปิดออกมา แล้วก็หดน้ำ หลังจากที่เฮาหดน้ำแล้วพี่น้อง เฮาก็พักไว้ก่อนเด้ อย่างน้อยก็ประมาณจัก 5 นาทีพี่น้อง พักไว้จั่งซี้ก่อน 5 หรือ 10 นาที แล้วเฮาจั่งค่อยคลุมผ้าไว้ นี่ก็คือการตัดใย พี่น้องเบิ่งแล้วก็เอาไปพิจารณา แล้วก็เฮ็ดไปตามที่ผมแนะนำนี่พี่น้อง รับรองว่าพี่น้องได้เก็บเห็ดแน่นอน อย่าลืมเด้อ การตัดใยก็คือให้มันฮอด 4 มื้อเต็มแล้วเฮาเปิดออกมา แล้วก็หดน้ำลักษณะนี้แหละ หลังจากที่เฮาหดน้ำแล้วพี่น้อง เฮาก็จะคลุมผ้าไว้คือเก่า เห็นบ่ เฮาจะคลุมไว้ลักษณะนี้ แต่ว่าคันยามฮ้อนเด้อ เฮาก็ต้องเปิดช่องให้เขา พี่น้องเห็นบ่นี่ เปิดช่องน้อยๆ เพื่อจะให้อากาศมันระบายเข้าไปข้างใน บ่ให้มันอับหลาย เพื่อที่เห็ดมันจะได้อากาศ แล้วก็งอกเป็นดอกเห็ดพี่น้อง คันหน้าฮ้อนก็เฮ็ดประมาณฮูประมาณหลุมแขนเฮานี่พี่น้อง แต่ว่าคันหน้าหนาวเฮ็ดฮูน้อยๆเด้อ เฮ็ดฮูน้อยๆ ฟิวๆ คือบ่ต้องเฮ็ดฮูใหญ่ แทบจะบ่ต้องเปิดก็ได้คันหน้าหนาว แต่ว่าคันหน้าฮ้อนก็ต้องเฮ็ดฮูอย่างน้อยก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ประมาณส่ำแขนเฮานี่แหละ ก็เฮ็ดทั้งสองทางเด้พี่น้อง หัวท้ายเฮ็ดคือกันหมด การเปิดช่องก็เพื่อจะให้อากาศมันระบาย เพื่อดอกเห็ดเขาจะโตเนาะพี่น้อง คันเฮาบ่เปิด เฮาอับไว้อย่างเดียว ดอกเห็ดมันจะบ่ใหญ่พี่น้อง เฮาต้องเปิดช่องระบายให้เขาส่ำนี้แหละ คันหน้าฮ้อนพี่น้องก็สิเฮ็ดช่องประมาณนี้ แต่ว่าคันหน้าหนาวนะเฮ็ดช่องนิดหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ปานนี้ เพราะว่าหน้าหนาวกับหน้าฮ้อน เขาเอิ้นนะ ความฮ้อนความอบมันบ่คือกัน เห็ดนะเขาต้องการความฮ้อนหลายๆ คันหน้าหนาวพยายามอย่าเฮ็ดฮูใหญ่ แต่ว่าคัน